ครับสวัสดีครับนี่เจเจมาครับนี่นำสถานตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ของ Electrolux มีปัญหานะครับ โอเค Electrolux 8 กิโลนะครับ เป็นรุ่นนี้ EWF10842 นะครับ ตัวนี้ก็คืออาการตอนแรกบิดสวิตช์มาจะขึ้นโค้ด E91 นะครับ แล้วก็พอเปิดสักพัก ก็ประตูไม่ล็อกด้วยก็ขึ้น E40 ด้วยนะครับตัวนี้ แต่ขยับขยับก็ล็อกนะครับ ตัวนี้ต้องดูตรงนี้ด้วย มีดันสุดไหมนะครับบางที เก่าๆมาแล้วก็จะไม่ค่อยทำงาน แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ บิดสวิตช์มา off แล้วก็ไม่ยอมดับโปรแกรม โอเคแต่ดูแล้วน่าจะมีปัญหาที่ตัวสวิตช์ โปรแกรมนะครับตัวนี้ นี่นะน่าจะใช้ ไม่ยอม off นะครับ หรือบางทีไม่ยอมต่อ โอเคเดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อน ปิดไม่ได้นะครับบางทีก็ เปิดไม่ติดขึ้นไม่ขึ้นตัวเลขนะครับอย่างโปรแกรมก็ไปโปรแกรมอื่นไม่ได้ค้างโปรแกรมเดียว กดเปิดได้นะ มอเตอร์หมุน ให้ดูกันโอเคมีค้างปั่นหมาดไว้นะครับ ออฟ หยุดโปรแกรมได้ ออฟไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวต้องแกะตัวเมนบอร์ดโปรแกรมมาดูนะรอดไม่รอดว่ากันอีกที เลยอย่างเดียวละงานนี้ แกะฝามาแล้วนะครับ ถอดตัวใส่ แฟบน้ำยาปั๊มน้ำออกนะคำจะปล่อยตรงนี้จุดนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจมีด้านข้างไม่น่ามีนะ อ๋อตรงนี้ มีบล็อกนี่นะเบอร์7นี่เบอร์8ตัวนี้นะบล็อก นี่ เพื่อแผง control ออกมานะฮะแผงไอ้โปรแกรม ใช่ครับแกะมาแล้วนะ ยกฝั่งนี้ด้วย โอเคมีรอยอาร์คนะ เป็นเหมือนคาร์บอนแล้วนะ ต้องแกะหน้าสัมผัสดูนะครับแกะล้างทำความซ่อมนะฮะ ดึงตัว สวิตช์ออกนะครับ ไอ้ volume เหมือน volume นะตัวนี้ จะเป็นเหมือนนี่ฮะ ตำแหน่ง U130 นะครับ ที่ต้องบักจีนะครับ จีทองมาดูนะฮะ1 2 3 4 5 ขานะครับ อ๋อนี่ จะเป็นตรงนี้นะล้างนี่ มีรอย spark นะครับ น่าจะไฟตรงนี้ลงกาวนะเป็น5โวลต์หรือเปล่า5โวลต์กับกาวตรงนี้ โอเคตัวนี้ก็จะใช้น้ำยา ตัวที่เป็น โซเวนนะครับที่ล้างโทรศัพท์นั่นแหละ แล้วก็คัดขูด เจแรมนะแบนหรือคัตเตอร์ก็ได้ขูด ขาแล้วก็ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็วัดดูไฟนะ โอเคครับตอนนี้ประกอบนะครับเสียบปลั๊ก ติดนะครับ ขึ้นตัวเลขเลยนะครับ เปลี่ยนโปรแกรมได้แล้วนะ E91 โอเค off ก็คือ off นะครับ โอเคช่างมาวัดดูแรงไฟตรงนี้เท่าไหร่ เป็น5โวลต์กับกาวแล้วตรงจุดนี้ โอเคครับก็ตั้ง มาติดสวิตช์เอ้ยมันมาติดเครื่องนะตั้ง DC 10 โวลต์นะครับ วัดค่าแรงไฟหน่อย กี่โวลต์นะครับ จะวัดยากหน่อย สลับด้าน เป็นลบเป็นบวกนะ ปลายมิเตอร์ตัวนี้ยังไม่ได้เหลา ตรงนี้ โอเควัดแล้วได้4โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเขาช็อตกันก็จะเหลือเป็น0โวลต์นะครับ หรือโวลต์ต่ำนะครับก็จะมีปัญหา ก็จะสั่งไม่ได้นั่นเอง โอเคประกอบเสร็จนะครับ เปิดดูทีนะครับ โอเคลองปั่นมานี่แหละ ประตูไม่ขึ้นล็อกก็ขยับประตูนิดนึงครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนาด8กิโลนะครับ เสียงมอเตอร์เด็ดนะฮะ มอเตอร์กันหมุนหรือไม่หมุนนะ โอเคมอเตอร์เริ่มหมุนนะครับ โอเคพอละกดหยุดนะครับ เปลี่ยนโปรแกรมนะฮะ โอเค off ได้นะครับ รุ่นนี้ถ้าไม่ได้ใช้ก็พยายามถอดปลั๊กนะครับเพราะว่าไฟจะ stand วงจรจะ standby ทำงานตลอดนะครับ ไฟจะเข้าเครื่องตลอดนั่นเอง นะครับก็จะทำให้เมนบอร์ดเสียหายนะครับหรือ ภาคจ่ายไฟเสียหายนั่นเองภาค switching นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกันตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องมาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงานซ่อมก็มีรอดบ้างไม่รอดบ้างครับบางอาการก็ติดเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็ เมื่อกี้ไปก็ไม่ผ่านนะครับปรากฏว่าซักๆไปเวลาเครื่องเขย่ามันจะขึ้น error ตรงนี้นะครับ สุดท้ายก็ต้องแกะตัว ไอ้สวิตช์นะครับมาทำความสะอาดล้าง ถอดออกมานะทำใหม่นะครับ อีกทีหนึ่งให้มันแน่นนะ มีปัญหา error นะครับใช้ได้บางโปรแกรมเหมือนเดิม สุดท้ายต้องแกะทำใหม่นะครับ